ก็สวัสดีครับเช้านี้มาพบกับผมในรายการ Living Life ผมอาจารย์สุรพล ใบบริบาลกุลจากคริสตจักรสาทรครับ พระธรรมของพระเจ้าเช้านี้ใช้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดครับ
ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงเจ็ด
ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น โดยความเชื่อนี้เอง คนสมัยก่อน จึงได้รับการรับรองจากพระเจ้า โดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่า พระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น โดยความเชื่อ อาเบลจึงนำเครื่องบูชาที่ดีกว่าของคาอิน มาถวายแด่พระเจ้า โดยทางความเชื่อนั้น ท่านได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าทรงรับรองของถวายของท่าน แม้ว่าอาเบลตายไปแล้ว แต่โดยทางความเชื่อ ท่านจึงยังพูดอยู่ โดยความเชื่อ เอโนกจึงถูกรับขึ้นไป เพื่อไม่ให้ท่านประสบกับความตาย ไม่มีผู้ใดพบท่าน เพราะพระเจ้าทรงรับท่านไปแล้ว เพราะก่อนที่จะรับท่านขึ้นไปนั้น ท่านได้รับการรับรองแล้วว่า ท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว จะไม่เป็นที่พอพระทัยเลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้น ต้องเชื่อว่า พระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จ แก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์ โดยความเชื่อ เมื่อโนอาห์ได้รับพระดำรัสเตือน เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังมองไม่เห็น ท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่ เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้ปลอดภัย และโดยทางความเชื่อนั้น ท่านจึงกล่าวโทษชาวโลก และกลายเป็นทายาทแห่งความชอบธรรม ซึ่งมาโดยความเชื่อ
พระคำของพระเจ้าตอนนี้ผมให้ชื่อว่าความเชื่อคือความเชื่อมั่นคือการทำตาม ก็นะก็สิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นคือความเชื่อเพราะว่าถ้าเห็นแล้วก็คงไม่ต้องใช้ความเชื่อแล้วนะ ความเชื่อความศรัทธาโดยตัวมันเองเนี่ยมีพลังที่ยิ่งใหญ่ บางทีเราอาจจะเคยอ่านเจอว่าเด็กคนหนึ่งที่ดูเหมือนไม่ค่อยเอาถ่าน แต่ครูของเขาได้ปลุกใจเด็กคนนี้ที่ไม่เอาถ่านเนี่ย ให้มีใจเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเธอเก่งเธอทำได้นะเด็กคนนี้กลับกลายเป็นเด็กที่เรียนดีจนสามารถสอบชิงทุนไปต่างประเทศได้คำที่เป็นเพียงแค่ความเชื่อมั่นในตัวเอง ยังมีพลัง ใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นความเชื่อมั่นความศรัทธาในพระเจ้าคนนั้นจะไม่พบกับพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านี้หรือ กับพระคัมภีร์ ในตอนก่อนได้จบลงด้วยความคิดที่ว่าอยู่ด้วยความเชื่อ งั้นในเช้านี้จึงต่อเนื่องจากตัวอย่างของคนให้เห็นชัดๆว่าคนเหล่านี้ที่ว่าเชื่อในพระเจ้าเนี่ย ต่างยุคต่างสมัยต่างเวลากับเรา ให้เป็นตัวอย่างว่าพวกเขาดำเนินชีวิต ในความเชื่อมั่นในพระเจ้า เขาแสดงออกยังไง ข้อคิดที่หนึ่งครับหรือตัวอย่างที่หนึ่งหรือคนที่หนึ่งที่พูดถึงเรื่องความเชื่อ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดนี้ได้ยกตัวอย่างคนถึงสามคนในตอนนี้คนที่หนึ่งคืออาเบลผมใช้ชื่อว่าอาเบลผู้เชื่อได้ถวายสิ่งที่ดีแด่พระเจ้าอยู่ในข้อที่สี่ ครับอาเบลเป็นคนยุคเก่า ครับไม่มีเงินสดไม่มีบัตรเครดิตใช้ชีวิตแบบธรรมชาติเก็บเกี่ยวพืชผลจากดินแต่อาเบลจุดเด่นของเขาที่ได้รับการยอมรับคือเขาถวายด้วยหัวใจ มีข้อคิดว่าคุณถวายได้เท่าใจของคุณ ไม่ทราบว่าคุณจะยอมรับคำนี้ไหมเมื่อมีคนให้ข้อคิดว่าคุณถวายทรัพย์เท่าที่คุณมีใจที่เชื่อและใจรักพระเจ้านั่นหมายว่าคุณรักพระเจ้าแค่ไหน หรือคุณมีใจเชื่อแค่ไหนคุณก็ถวายแค่นั้นแหละ ในข้อที่สี่ในพระคัมภีร์บอกว่าอาเบลได้นำเครื่องบูชาที่ดีกว่าของคายินมาถวายแด่พระเจ้า คงเป็นภาพ ที่ให้เราเห็นจินตนาการได้ว่าอาเบล เวลาถวายเนี่ยเอาของมา มีความดีใจ มีความเต็มใจ และแสดงออกได้อย่างชัดเจนว่าเขาเขายินดีเขาชื่นชมยินดีที่เอาของถวายนั้นมาถวายให้กับพระเจ้า ด้วยความเชื่อ ครับใจต้องมาก่อนของถวาย คำว่าเครื่องบูชาที่ดีกว่านั้นไม่ได้หมายถึงจำนวนที่มากกว่า หรือว่าแพงกว่าแต่หมายถึงเครื่องบูชานั้นถวายด้วยใจที่เชื่อมากกว่า มากกว่าของคายิน เพราะคายินถวายด้วยใจที่ไม่เชื่อ เขาทำเพียงแค่ตามพิธีกรรม และก็อาจจะปะปนกับความไม่ค่อยพอใจลงไปด้วยก็คือไม่ค่อยชอบอีกแล้วหรือถวายอีกแล้วหรือจะเอาอะไรมากกว่านี้ แค่นี้ก็พอแล้วครับก็ต่างกันนะครับ ครับแน่นอนครับเมื่อเรามีความเชื่อ เราจึงตั้งใจถวายสิ่งที่ดีให้กับพระเจ้าอย่างเต็มกำลังของเรา ตามกำลังตามความสามารถที่เรามี ถ้าจะยกตัวอย่างผมคิดว่าไม่มีลูกคนไหนหรอกที่มีใจกตัญญูที่รักแม่ และมีกำลังทรัพย์พอถ้าจะไปซื้อผลไม้ป้ายเหลืองที่ในกองที่ลดราคาเนี่ย ซื้อส้มป้ายเหลือง ซื้อแอปเปิลป้ายป้ายเหลืองแล้วมาฝากแม่ว่ารักแม่นะ มันคงไม่มีแบบนี้แน่นอนแต่เขาจะคงจะต้องพยายามหาซื้อสิ่งที่ดีที่สุดตามกำลังของเขา ให้กับแม่ที่เขารักครับเช่นเดียวกันครับอาเบลทำแบบนี้อาเบลได้ถวายด้วยใจแบบนี้กับพระเจ้าที่ตนเชื่อและด้วยการแสดงออกแบบนี้เนี่ยพระเจ้าก็เลยยอมรับการถวายของอาเบลว่าเป็นบุคคลแห่งความเชื่อ บอกกับพวกเราในสมัยนี้ว่า สมัยนี้เราทำงานกินเงินเดือน เวลาถวาย เราก็ถวายด้วยใจรักพระเจ้าแบบนี้เช่นกันเราทำได้ครับ แม้ว่าเราไม่ได้ ทำไร่ไถนาเหมือนอย่างอาเบลเรามีเงินเดือนเมื่อถึงเวลาถวายก็ให้เรามีใจยินดีแบบของอาเบลครับ นอกจากตัวอย่างอาเบลเป็นตัวอย่างที่หนึ่งแล้ว ตัวอย่างชีวิตของคนคนที่สองก็คือเอโนช นะครับ ผมใช้ชื่อว่าเอโนชผู้เชื่อที่เดินไปกับพระเจ้าอยู่ในข้อที่ห้า ครับถัดจากสมัยอาเบลไม่นานก็มาถึงช่วงสมัยของคนที่ชื่อเอโนช ในยุคสมัยของเอโนชเนี่ยเริ่มมีคนในแผ่นดินมากขึ้นแล้ว มีกลุ่มคนที่เอาพระเจ้าก็คือเชื่อพระเจ้านะแล้วก็มีกลุ่มคนที่ไม่เอาพระเจ้าด้วยก็คือไม่เชื่อเลยแต่เอโนชเนี่ยเลือกและอยู่ในกลุ่มคนที่เอาพระเจ้านับถือพระเจ้า ในข้อที่ห้านี้บอกเราบอกว่าโดยความเชื่อเอโนชจึงถูกรับขึ้นไปเพื่อไม่ให้ประสบเพื่อให้ท่านประสบกับความตาย กับเอโนชได้ดำเนินชีวิตประจำวันแบบมีพระเจ้า ในปฐมกาลให้ข้อมูลกับเราเพิ่มมากขึ้นว่าเกี่ยวกับเอโนชนี้อยู่ในปฐมกาลบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ว่าเอโนชอยู่มาได้หกสิบห้าปี จึงมีบุตรชื่อเมทูเซลา หลังจากเอโนชมีบุตรชื่อเมทูเซลาแล้วก็ดำเนินกับพระเจ้าสามร้อยปี โอ้โห ก็ดำเนินชีวิตจริงจังกับพระเจ้าแบบที่ว่ามีพระเจ้าอยู่ต่อหน้าเขา มีพระเจ้าเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาในการทำไร่ไถนา ในการเก็บเกี่ยวพืชผล เอโนชดำเนินชีวิตด้วยใจเกรงกลัวพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าแม้จะมี แม้จะมีคำสอนอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะแน่นอนสมัยเอโนชไม่มีพระคัมภีร์แน่ๆมีแต่คำสอนที่ตกทอดมาว่าพระเจ้าเป็นยังไงให้เขายำเกรงพระเจ้ายังไง แต่อย่างนี้แหละ ที่เราเรียกว่าความเชื่อ ครับก็เหมือนสมัยเราครับว่าเราใช้ชีวิตแบบประจำวัน ธรรมดา เดินทางด้วยรถไฟฟ้าบ้างเราเป็นมนุษย์เงินเดือนบ้าง เราก็อยากกินเราอยากเที่ยวเราอยากดูละคร แต่ ถ้าเราจะดำเนินชีวิตแบบเอโนชก็เหมือนกับว่าเรามีพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกๆกิจกรรมของเรา แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นพระเจ้า แต่ว่าสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราจะทำที่แตกต่างกว่า มันคงจะต้องชัดเจนพอจนที่คนอื่นรอบๆตัวเราเห็นว่าคนนี้เชื่อพระเยซูครับเหมือนอย่างเอโนดครับในสมัยของเอโนดทุกคนก็รู้ว่าเอโนดเดินกับพระเจ้าอย่างชัดเจน นั่นแปลว่าชีวิตของเอโนดมีความแตกต่าง ข้อคิด หรือชีวิตของเอโนดมีจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งคือเอโนดทำแบบนี้อย่างยาวนาน ในพระคัมภีร์บอกว่าเอโนดเดินกับพระเจ้าสามร้อยปี ผมก็เลยถามว่าสามร้อยปีนานแค่ไหน มันคงนานมากทีเดียว นานมากทีเดียวจริงๆว่าคนหนึ่งที่ตั้งใจเดินในทางของพระเจ้านานถึงสามร้อยปี จินตนาการไม่ออกว่ามันนานขนาดไหน ครับหลายคนหรือพวกเราเอง เราจะไปค่ายฟื้นฟูของคริสตจักร เรารู้สึกพระเจ้าแตะต้องใจเราตื่นเต้น เราอยากจะรับใช้เราออกมาอธิษฐานถวายตัว ตอบสนองเรากลับมาจากค่ายด้วยความตื่นเต้น เราจะจริงจังในพระเจ้าเราจะเริ่มต้นอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์มากขึ้นแต่หลายคนก็ทำไปได้ไม่นาน ความตื่นเต้นเหล่านั้นก็ค่อยๆหายไป ครับแต่เอโนดเนี่ยเดินกับพระเจ้ายาวนานสามร้อยปีนะครับ ยังเหมือนเดิมยังเป็นเหมือนเดิมยังเป็นเหมือนเดิมนานถึงสามร้อยปี นอกจากตัวอย่างที่หนึ่งชีวิตของอาเบล คนที่สองคือเอโนดและคนที่สาม คือโนอาห์ใช้ชื่อว่าโนอาห์ผู้เชื่อที่สร้างเรือยักษ์บนภูเขาอยู่ในข้อที่เจ็ด ก็ดูเหมือนว่าเป็นความเชื่อฟังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ กับโนอาห์บอกว่าเมื่อเขาได้รับคำเตือนจากเหตุการณ์ที่มองไม่เห็นท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่ คำถามครับ อาจจะถามให้เราคิดว่า โนอาห์ต้องใช้ความเชื่อมากแค่ไหนเนี่ย จึงเชื่อพอที่จะไปตัดไม้ สร้างเรือยักษ์บนภูเขานะ สร้างบนภูเขานะไม่ใช่สร้างบนข้างล่าง ต้องตัดไม้ในป่า แล้วแบกขึ้นบนภูเขายอดภูเขาและสร้างอยู่บนยอดเขานั้นเพราะว่าก็เชื่อว่าน้ำจะท่วมโลก ครับโนอาห์สร้างเรือด้วยเครื่องมือธรรมดาในสมัยนั้น ด้วยแรงคนล้วนๆนะประมาณกันว่าคร่าวๆโนอาห์ใช้เวลาสร้างประมาณร้อยปี ก็ยาวนาน ในพระคัมภีร์บอกเราว่าพระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างไรโนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ โนอาห์สร้างเสร็จเข้าไปอยู่ในเรือก่อนฝนตกจริงถึงเจ็ดวันคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ตลกขบขันของชาวเมืองมากแค่ไหน แล้วพอจะเปรียบเทียบครับกับยุคสมัยของเรา ในพระธรรมวิวรณ์บทยี่สิบสองทั้งบทสุดท้ายทั้งข้อสุดท้ายในพระคัมภีร์ก็บอกเราว่าพระเจ้าจะเสด็จกลับมาแน่นอน และเราคิดว่า christian เราเชื่อแค่ไหน และเรากำลังดำเนินชีวิต สมกับความเชื่อนั้นไหมครับหลายคน จำนวนมากก็ยังดำเนินชีวิตแบบ ไม่ใยดีหรือดำเนินชีวิตแบบสบายๆ ดำเนินชีวิตแบบชิลๆเหมือนกับว่า โอ้อีกห่างไกลยังไม่ถึงเวลาหรอก เพราะว่าอีกไม่นานเราก็ไม่รู้ว่าวันเวลาจะเป็นยังไง เพราะเมื่อเวลามาถึง สิ่งทั้งหมดเวลา เงินทองทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่กระดาษที่ไม่มีค่า สิ่งที่เรายอมทำงานแทบตายที่เอาชีวิตจิตวิญญาณเราก็แลก มันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีค่าฉะนั้นความเชื่อจะเป็นสิ่งที่มั่นใจในสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาแต่เมื่อพระเจ้าบอก โนอาห์ก็ยอมทำตามทุกอย่าง พระเจ้าบอกเราช่วยเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเราจะเชื่อแค่ไหน ครับ ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตัวอย่างของอาเบลที่เชื่อและได้ถวายสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตัวอย่างของเอโนชผู้เดินกับพระเจ้าอย่างยาวนานถึงสามร้อยปี และขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของโนอาห์ ที่เชื่อมั่นจนถึงที่สุดและได้สร้างเรือใหญ่เพื่อช่วยคนในครอบครัวของตัวเองให้รอด ข้าแต่พระเจ้าขอให้ตัวอย่างทั้งสามคน บุคคลเหล่านี้ ได้ท้าทายใจของเราที่จะมีความเชื่อ และดำเนินชีวิตได้สมกับความเชื่อนี้ เหมือนอย่างทั้งชายทั้งสามคนนี้ ที่ชีวิตได้รับการรับรองจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน